โอ้โห
โอ้โห
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับทุกเรื่องราวกองเจ้าสยามครับยงนี้กระเร่เม่งมาเร่งครับออกจากกันนี้ว่ากำปีน้องกันน้องกายโกมิดนัดเอฟรีเลยครับ
มาจามา
จะมะเดินทางไปหาแม่งอย่าเด็ดนึงครับผมต้องหากลางคืนครับ
อ๋อ
ต้องใหญ่กว่าโลต้องติดตามเลยว่าแม่งอย่าเด็ดนี้หน้าตาบันเดือกับรสชาติ ดีนักดีนักเลยติดตามเลยครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับทุกเรื่องราวกองเจ้าสยามครับยงนี้กระเร่เม่งมาเร่งครับเดินทางออกจากกันนี้ว่ากำ ไปเนี่ยปีน้องกันน้องกายโกมิดวันนี้ไปเรียกคนนัดเอฟรีเลยครับ
จามาจามา
จะมะเดินทางไปหาแม่งอย่าเด็ดนึงครับผม แม่งเลยมาเร่งดิ
แม่ง
จึงเป็นช่วงฤดูกาลเดี๋ยวว่า ช่วงนี้มีหมากเลยว่ะ
เยอะแยะ
ออกดอกช่วงใหม่ออกดอกมันกินดอกกินยอดอ่อน
ต้องหากลางคืนครับ
อ๋อ
ต้องใหญ่กว่าโล
มันไม่เหรอแพ้ไม่เหรอ
ต้องใหญ่กว่าโล
เหมือนโกมิดเลย
ต้องติดตามเลยว่าแม่งอย่าเด็ดนี่หน้าตาบันเดือกับรสชาติ ดีนักดีนักเลยช่วงฤดูกาลครับลองติดตามเลยว่าแม่งอย่าเด็ดนี่คือแม่งอะไรครับอันนี้ตอนนี้ก็ถ้าตามเป็นภาษาอังกฤษก็คือเราเริ่มไต่ระดับขึ้นเขาแหละ
ครับแต่ว่านึกคนกรีดนะตัวนะ
ครับจะเป็นอยู่ใน โรงปลาเป็นญี่ปุ่นครับผม เป็นญี่ปุ่น นี่ดีโจกดีวีป้ารถเอ็ดเวนเจอร์มาวันนี้ ใจมิตซูบิชิวันนี้ จีวากอนแม่งไอ้นี่มันเก่งร่มได้ไหมเลย เก่ง
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตา เพื่อเครื่องปรุงครับผมน้ำมัน
อ๋อ
ติดใจนี่ครับ
ขึ้นได้มากไหมครับ
จะขึ้นได้ประมาณนัก5 โลได้ครับผม
อ๋อที่เดินนะ
เดินน้ำถ้าไปรอบนาจะได้เนาะ
ขึ้นบนก็บนกวนกับตรงเร่งเรื่องมี
ทีนี้ไม่มีครับไม่มี
เอาไม่มีใช่ไหมครับ
ลูกกูนี่มันยั่งกันในบนกวน
กับ
บ้านผมมันอยู่ริมคลองริมไรมันหน่วยจริง
กับเนี่ยแต่
ป่าทับป่าทับน้ำปั่นน้ำไรน้าหอมมาลูกกวนมันหอมร้อยกว่า
ปลานรับมากับปลานก๊อตครับผม
ครับผม
ครับไป
ปลาน
ไปก่อนเนี่ยตึงเลยครับ
โอเค
เอาถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วครับโอเคกินได้ครับ
ครับ
แต่ตลกไงอะ
ตรงนี้มันจะซุกอกเหลืองๆครับผม
หวาน
เปรี้ยวหวาน
โอ้อะ เก่งร่มได้ไหมครับเนี่ย
ไม่แน่เหมือนกันครับยังไม่
จิ้มเลยดิกูจิ้มเลยดิ
ต้องจิ้มเลย
โอ้ถ้าเก่งร่มน่าร้อยลูกกูนี่มันหอมมันหอมแบบเก่งเศร้าไปเก่งร่มกบมัน
ร้อยเลย ไปหน่อย
เดี๋ยวไม่นี่แบบเปิดโอ้ตามก้อยครับ
โอ้ตามกล้วยใช่ไหมครับ โอ้พอตามกล้วยที่มันจะลงมาเอง
กลับนึงกับผมไปเดี๋ยวผมไปผมนู้นนึงกับปิดไฟเดี๋ยวผมนึงเหลือแต่ไฟนี้กับไฟนี้ลองขึ้นตาบน
กินเหมือนลูกไฟเก๋นะ
นั่นเหรอ
ลูกไฟ
ไม่ออกเปรี้ยวเก่งร่มได้
เก่งร่มได้เอาเหรอ
เอาจะบอกตาไหนอยู่นะร้อยนะ
โอ้
โอ้โหเลยมันพึ่งเลยเบอร์ โอ้ โห
โอ้
จับได้มันจับได้มัน โอ้ย
จับจับจับ
จับเลยไหมครับ
ไอ้หยอก
โอ้ยหยอหยอจับได้มัน
มองนั่น
โอ้ เก็บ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  นี่ครับเก็บเก็บเก็บ
อ๋อ คือจะไม่
โอ้มักมักมัก
เร็ว เก็บตามปืนเนี่ย
ไปนั่นก็เดี๋ยวลงมาลุย
นี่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 ครับ
ไปใช้เนี่ย
เปลี่ยนเป็นช่อง
ผม ที่อาที่ครับผม
ที่ตรงที่นะ
ลงมาเองต้นไม้เรื่อยๆเลยครับ
เห็นไหมเห็นไหมเอ็นจัดเห็นเกาะครับนี่ครับ โอ้ยมาครับ มาเลยมาเลย
มัน
ครับ
มีความมัน
คือมันตั้งแต่ว่าไม่ได้กินดีครับ ครับ มีช่วงเดือนไหนครับ
นี่ช่วงเดือน เมษาจนถึงพฤษภาครับผม
มันเลื่อนอ่ะตัวเลื่อนตะเวนไปจับเลย
ครับนี่พอคือแมงนี่พอเราอมอย่างมามันจะลงมาตามไฟ ตามไฟเดี๋ยวเราตามมาไว้
ตึงขึ้นรอบได้เลยไหมกู
ถ้าว่าเราไม่จับมันก็ขึ้นรอบครับ
ถ้าบ ทุ่งรัว
เอาหลวง
ไอ้เหี้ย
เก็บอยู่นั่นอย่างเดียวเลย
โบเก็บให้ไปในเม็ด
นี่วิธีการหากับผมวิธีการอม คือพอเราตามรอบไฟเหลียวถึง เราก็อมจากอะไรก็ยันยาป้า
เอ้ยหย่อแล้ว
ยันเชือกยาป้าเลยนะ
มันเริ่มมาแล้ว
โอ้โหโยโยโย โอ้เลยแต่ครับ เดี๋ยวลงเลย นี่
นั่น
กัน
โอ้
โอ้ยโอ้จน มันจน
โอ้โหเป็นจุดไว้เลยครับ
โอ้ยหย่อเลยตอนนู้น
หย่อ
ไฟเหรอ
โอ้โห
เลยแต่เรื่องตอนนู้น
ท่านผู้ชมเห็นไหม ครับครับ
โอ้จน
ครับครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวออกสุดยอดเลย
เหยียบกี่แตกแหละ
เอานี่วะนี่วะ
โอ้ เกาะไว้เปิดไว้ในหมู่
ครับ
ลงมาทั้งหมดเกาะในหมู่ไงพี่
ลงมาก็ไม่ทัน
ครับ ขึ้นนี้ผมก็จะไม่ประมาณไม่ขึ้น
โอ้เดี๋ยวขึ้นมาว่า
ครับ
นี่ตอนนี้
ขึ้นนี้ลงมาเต็มเลยคนโอ้โหจนหัวเต็มเลย
เหรอ
ไปยิงมือกับไป
โอ้ย
ไม่เยอะได้ เอาได้
จะเปิดมาเลย โอเค
ก้าวไปในป้าไปเลยนี่
ลงผมตอนนี้เลยเต้นเลย ผมเดี๋ยวเดิม
เลื่อนลงมาเลยเหรอกู
เดี๋ยว
นี่
คนเหรอ ไม่ยอมไม่ตัดล้มดิ เดี๋ยวก็อย่าล้มครับผม
เลยเลยดับเบิลดับเบิล ก็ทิ้งน้ำหนักลงไปที่พื้นดินปองเกาะกิ่งไม้ไปด้วย
เอานู่นตานู่นตานู่นตานู่น
อ๋อมันอยู่ในก้อนเลย
โอ้
โอ้โห เร็วนี่ จน มันบิดมาจนเนี่ยวะ
โอ้โหขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ขึ้นเลยขึ้นมา
มันขึ้นมามันขึ้นมา โอ้โห ได้ไปถึงปุ๊บ ขึ้นแล้วงงเลยอ่ะ พวกดอกไม่เลิกกัน
มันถึงรอบได้ไหมพี่
ได้เลยครับ
ตอนนี้ ผมไปช่องรับตอนแล้วครับ
ผมต้องน้ำรอกัน
ครับก็ได้มาประมาณครึ่งรอบตอนนี้จากแมงพลับ แมงพลับก็เป็นแมงชนิดหนึ่งที่อยู่ในส่วนของภาคใต้ครับผม รสชาติจะมีความมันวิธีการก็คือเอาไว้คืออาจจะทำไฟสว่างอาจจะแต่ว่าทำไมก่อนเราใหญ่รถไต้ครับนะ
เอารถไต้
รถไต้ซึ่งก็ ปลามาทางนั้นเลยซึ่งก็ซองไว้ครับผมซองไว้ให้ซึ่งมันจะบินลงมาตามไฟเลยครับแต่ว่าต้องผมตอน
ดังวู้
ตกใจ
ถ้าไม่ตกใจครับผม
ดังวู้เลย
ก็เป็นยงฤดูกาล
โอ้ช่วยอธิบายไอ้นี่เที่ย
ไอ้ครับ
เนี่ยครับมันเลย
อ๋อ อ๋อนี่
มันกำลังทำไก่
วิธีการคือเนี่ยครับเนี่ยใหญ่ครับเนี่ยก็กำลังผสมพันธุ์ครับ คือเดี๋ยวออกมาดูนี่ก็คือก็ออกมาผสมพันธุ์อย่างครับ
ครับผม
ออกมาผสมพันธุ์ครับนี่ก็เรียกว่าแมงพลับกำลังต่อแยง กำลังฟิชเชอริงครับผมครับผมนี่
ประมาณต้องร้านมาติดจากเป็นไก่
อ๋อ
เป็นไก่เต็มพุงเลย
เต็มพุงเลยใช่ไหม
ลงได้ยินเสียงลงไหมกู
ปล่อย
เตยนี่มันได้รู้จักกัน
ได้รู้จักเลยจ้ะ
น้ำปลาละนิดตัวนี้
อ๋อตัวนี้น้ำปลาเลย
เอาว่ากันนะ
โอ้ตัวนี้ไอ้นี่ได้วุฒนี่น่าเป็นบีต็อกแน่นอนตัวนี้ตารางนี่ผีไหมไม่รู้ <laughs> กินกันเองแล้วนะครับ
หัวใจ
ครับปานโอ้
อะไร
ถึงบ้านไม่บดีเถอะ อันนี้ใหม่นี่ไหม
ใหม่ครับผม
โอ้
โอ้ยหมายครับตาดุดเลย
มาเลยดูดิโอ้ยยัง
ของเราหนกคุ้มกินบืน
นั่น
ตึงตำเบื่อ
เก๊กละไฮเกอิวนะ
เวลากินน้ำจะวัดในคอเลยเหรอ
จะเป็นไปกัน
เรานกคุ้ม
ปลานกคุ้มอ่ะ
โอ้ ปีขึ้นมาเร็วปีขึ้นมาเร็ว
ฮ่าฮ่า
โอ้โหมาเร็ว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 กับท่านผู้ชม ไม่เร่งเร็ว
ผมเลยพี่
ไม่เร็ว
บีบตรงไหนนะพี่นะ
เนี่ยไก่บี
มันตัวเหลืองอ่ะ
ครับ
กินได้กูกินได้ เอาได้
โอ้โหยังลูกตอนนี้เร็ว
ครับมันครับผม
เป็นน้อยเป็นน้อย
เป็นน้อยอยู่ ได้ ดังนั้นกันเลยแต่เดี๋ยว ต้องร้อยต้องกินได้ก่อนกับท่านผู้ชม
นี่ลูกยอด
ลูกยอดลูกยอด เล่น ตรงนี้เปล่าเลยยิงกันยิงเอ็กลอง ไอ้กล้องดีมาเนี่ย
อ่า
ซื้อเกลดิครับ ซื้อเกลดิ นะ บรรยากาศอยู่ๆกับท่านผู้ชมอยู่กลางป่ากลางโก้เนี่ย โอ้ยยอห้องเต เฮ้ย
ค้างไว้ให้มัน คลายขี้ออกก่อน1 คืนครับผม
โอ้กังไว้ไก่ขี้ออกนั่นขึ้น
ครับเนี่ยตีใต้น้ำ
อ๋อที่
เพื่อกันยายมันบินขึ้นถ้าไม่อยู่ในน้ำมันจะไม่ค่อยบิน
อ๋อเด็ดปีก
เด็ดปีกออกเด็ดหัวออกครับผม
เด็ดปีกเด็ดหัว
ครับเอาขาออกเด็ดขาออก
ครับ
อ๋อโอ้กระบวนการไม่อายกันนะ
ครับ ครับ
ไม่อายไม่อายครับ
ไล่กันตอนเรา
ไล่กันตอนไล่กันตอน
ไอ้แมงฝับปัดเตะครับผม
แม่งปรับ
ปัดหัวเตะ
ปัดหัวตีแม่งปรับปัดหัวกะตีกับท่านผู้ชม
ครับครับ
ปกติที่เขาทำเมนูหลักๆที่เนี่ยเขาทำแบบ signature เลยนะ
ปัดเตะ
ปกติ
ครับ
ต่างโรยต่างมันต่างเค็ม
ครับมันกลมๆเข้มๆเผ็ดหล่นน้อยๆ
โอ้ปานครับโอเคเดี๋ยวติดตามกันเลยว่าวันนี้เราจะรังสรรค์
อืม
เป็น ลักษณะบัตรเบืออันนี้ก็เดี๋ยวแม่งปรับปัดวตี
ครับ
โอเคโอเคครับ ตั้งกระทะ น้ำมันครับ อันนี้เราใช้ โอ้
กระเทียมกับพริกไทยทิ่มผลครับผม
โอ้กระเทียมกับพริกไทยที่บนกัน โอ้
อะไรอ่ะ
สูตรปีเด็ดกับตะกี้
ง่าย อ๋อร้านเลยดีทำมัน
โอ้เต็มตาเลยกู
โอ้ ตอนนี้ไม่ใช่กระตาธรรมดานะกระตาใหญ่ใหญ่ อันนี้ใช้เวลานานไหมครับ
ไม่นานกับแป๊บเดียวครับผมไอ้ปัดไอ้ปอมันหอมๆก่อนนี่ก่อนนี้ก็ใส่เทกับตัวเดียว
อ๋อพัดไอ้ผมมถึงกระกะทิ
ครับ
อันนี้ถ้าท่านผู้ชมต้องเลยว่าได้มั่ง ตัวติดต่อมาเลยครับเดี๋ยวผมจะบอกเปิดเผยครับผม อันนี้ได้ตัวหลับครับผม
เลยบินลงมาดัน
โอ้น้ำตาลงตาเลย
โอ้บินลงไปเลยเหรอ
ลงในตาเลย
อ๋อเหรอโอ้ให้ดู
นั่นลงในตาเลย
มันกล้องใหญ่เปื่อนมั้งครับ
โอ้ย
หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว
เพราะว่า
คุณทศจากบัน
อ๋อนี่รถก็จะบันเลย
ครับ
ตามโดยวัวกะทิกับตามไปชม ว้าว ไม่
ตุ้งตุยไอ้ปนี้
เอ้ยย่า
อืม
สุดยอดสุดยอด
ไม่รถไม่รู้ว่าเป็นเรื่องเดียวกันอยู่ข้างๆเลยนะ
ครับ ครับ คือรถกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับท่านผู้ชมอันนี้ดังนั้นในใต้ก้นแมงกลับเลยนะ แรงเกตแรงเกตแรงเกตเอาไปไอ้น้ำมิดแต่วันนั้น
ก็ปนเลยก็ได้พี่
ไอ้น้ำมิดไอ้น้ำมิด
กล้องเตะต้องติดไฟเหรอ
เอาตรงที่ไว้อย่างไร ไอ้น้ำมิด
ไปจ้ะ
โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็วัตถุดิบของเราก็เริ่มจะ รับประทานได้แล้วครับนี่ตอนนี้เริ่มเองแล้ว
อ๋อ
กะทิเองแล้ว นี่โดยใจวิธีการรังสรรค์คือเมนูอยากกินอาหารเนี่ยร้อยก็ต้องใจเย็นๆครับ
ครับครับ
ต้องใจค่อยแบบอ่อนๆนะครับ ปานกับท่านผู้ชม มาอย่าเสิร์ฟแบบสดๆเลย สุดๆเลยวันนี้ปตการ บนเก้าวันนี้ปตการบนเก้า
โอ้เราผมกู
หอมหอมหอมเลย
หอมเลยครับ
เนี่ย
นี่ผมกลางเรกในชีวิตเลยนี่มาหาของมันนี่
พอได้เวลาเราก็ล้อมวง ล้อมยิ้มล้อมยิ้ม อย่ามันคือกินเราเลยว่ามัน แล้วก็จะมีเกมหมอนนนี่มีกับมองก็ปิกไตกัน พอกัดปุ๊บคือมันจะตัวในปากดังป๊อกเลย มัน เข้มแล้วก็หวานในตัวเลย เดี๋ยว หวานเดี๋ยว
โอ้ยหอมเนี่ยมันหอมน้ำที่
ครับใช่ใช่
ครับ
มันร้อยที่แกเหลือกที่ไก่ไปพี่
อ๋อ
มัน
ครับ
แต่มันไม่ได้มันเอือนแบบมันสดปลามันเนื้อมันเนื้อสัตว์นั่นนะ
อ๋อ
บางคนก็คืนครับผม
เดิม
หอมไหม
ไปเป็นพวกนะ
มันครับ ช่วงไหนเดี๋ยวใกล้
ประมาณนัก ช่วงใจแก่ที่เดือนนี้ครับผมใจแก่ที่เดือนเมษายนเขาจะเริ่มแก่จะเริ่มพุ่งครับผม
ต้องบอกมันใกล้ได้แล้ว
เกลือมันกัดตายเลยตัวนี้
อ๋อบอก
จะตายเลยครับผม
อ๋อบอกใกล้เรื่องตัวนี้แต่ตาย
ตุนไม่จะตัดเต้นเลยทีนี้
น่าจะใช้ที่ผืนแมงนี้
ครับ
เพราะว่าฝักตัวเซ็ตก็คืออยู่ใต้ดิน
ครับ
จนว่าถึงเวลาระยะที่ว่าพร้อมมีไข่พร้อมมีผสมพันธุ์ออกมาเพื่อผสมพันธุ์
ออกมาแล้ว
แต่ว่ากินร้อยครับ
<laughs> ตึงมาแล้วครับโอเคขอบคุณครับ
โอ้นี่กินกับข้าวเหนียวก็ร้อยนี่ผมอ่ะ
ครับเยี่ยมเหนียวก็ร้อยครับผม พอผมไม่เกี่ยวกับข้าวด้วยกัน ครับเกี่ยวข้าวถ้วย
ย
ำเนาะ คือทำไมไม่ได้ต้องยำ
นะครับ
คือมันได้ปืนมีตี
ต้องตัวเลย
เดี๋ยวลงตัวเลย เดี๋ยวร้อยไหม
จังเลย
สดมันหอมอีกแบบนึง
คือนี่สดเลยนะ
ครับ
ครับ
ลองตัว
ครับ
แล้วไม่โบราณ
อ๋อนี่ครับ
ถึงแล้วพี่
จำแล้วลงจำไม่เลยแล้ว
นี่แหละครับหน้าตาของแมลงพลับครับ แมงพลัดแมงพลับหรือแมงหวังครับเป็นบาราติ้นตายครับ แล้วแต่จะเรียกกันในแต่ละท้องถิ่น ชาวบ้านตัวไปจะเรียกสั้นๆว่าแมงแต่ในความเป็นจริงแล้วสัตว์ชนิดนี้ครับมีขาอกขาก็ต้องเรียกว่าแมลงครับผมถึงจะถูกต้องส่วนคำว่าแมงครับต้องมี8ขาขึ้นไปครับหน้าตาและลักษณะครับท่านผู้ชม แมลงพลัดนะครับก็อยู่ลักษณะคล้ายๆแมงจีนูน เหมือนพี่น้องเจ้าอีสานพี่น้องเจ้าปักเหนือก็เรียกกันครับผม ลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าแมลงพลับนะครับตัวใหญ่กว่าประมาณ3 เท่า มีลักษณะลำตัวกลมรีปีกนอกแข็งปีกในค่อนข้างอ่อนมีหลากหลายสีครับ สีเต่าสีขาวสีน้ำตาลเข้มและก็สีดำครับผมก็โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ถือว่าเป็นการชิมวิธีไปนะชิมวิธีแมงพลับนี่ก็ หลายปีแล้วว่าอีใต้ทอดให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าของดีของเด็ดของคนปากใต้
ครับผม
แล้วก็ช่วงในฤดูกาลตรงนี้ เราก็ได้ชิม ก็ ประมาณ2 เดือนนะ
ครับ
ช่วงนี้คือช่วงต้นฤดูกาล แต่ตอนนี้มันสนใจครับนะสามารถสั่งจากมาได้
ครับ
Facebook จามะจุกรูจุกรู วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณ
ครับผม
ที่ทำให้รายการสยามเมืองยิ้มด้วยผมเนี่ย ได้มาพบเป็นประสบการณ์ครั้งแรกครับ ที่ได้มากินกองร้อย ได้มาพบวิธีได้มาสัมผัสความร้อนที่นั่งอยู่ข้างเตา ก็ต้องขอบคุณมากๆ
ครับ
ปีละหนมีประมาณช่วงประมาณสัก ต้นเดือนเมษาถึงต้นเดือนมิถุนาครับผมมาจะ มาถึงว่ากลับมากับจะป้ามาทดๆถึง ครั้งมาทักคืนเนอะลงจ่าอะไรทำกินเงี้ย
อ๋อคือถ้าใครสนใจติดต่อมาได้ครับ
ติดต่อมาได้เลยครับ
กินนี่แหละแต่เลือกกินก็คือว่าได้ขายกับเดี๋ยวมาได้ไม่ได้ เอาไปถือเนื้อหมู
ลงหมูแล้ว ครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมสารวัตรในโกเมตและทีมงานรายการสยามเมืองยิ้มต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆที่ให้ความรู้นี่แล้วก็เอาอาหารดีๆมาก็เรียกว่าได้แบ่งปันวิธีได้เผยแพร่วัฒนธรรมของคนปากใต้
มาแล้วตลอดแต่ผมในช่วงดูคนดูแล้วก็มาได้เลยกับดูคนจะเป็นปลาตรงกับปลาบล็อกเนี่ยผมจะไปว่างกันไปดักใส่จมอะไรเลย